ถ้าเกิดว่าไร่มันปลูกแล้วรายได้อาจจะไม่ค่อยดีคุณลองเปลี่ยนเป็นปลูกอินทผลัมสิพืชเศรษฐกิจนี้นะคะเรียกว่าสร้างรายได้งดงามมากเลยอินทผลัมใครๆหลายๆคนก็คงรู้จักว่าแบบเป็นเป็นผลไม้ที่โอเคอ่ะให้พลังงานสูงอ่ะ
อา ใช่ อร่อยด้วย
นี่อร่อยด้วยนะคะและวันนี้ปลูกเถอะค่ะคุณปลูกลงตรงนี้พื้นที่สองไร่นะอย่างเกษตรกรที่มหาสารคามเนี่ยเขาหันมาปลูกและปลูกแทนมันปลูกแทนอ้อยใช้เวลาสามปีออกดอกติดผลนะคะ
อืม
สำเร็จเรียบร้อยเลยเราก็เลยไปสัมภาษณ์มาคุณสำรองนาเจริญเป็นเจ้าของบ้านไร่นาเจริญที่มหาสารคามค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนน่ะมันสำปะหลังกับอ้อยปลูกหลักๆมายี่สิบปีเลย
ครับ
แต่พออายุมากขึ้นอ่ะอยากปลูกพืชแบบถาวรอ่ะคือลงทุนปลูกครั้งเดียวแล้วเก็บผลผลิตได้เรื่อยๆอาจจะมีไหม
อืม ยิงยาวไปเลย งี้ใช่ไหม?
อ๋ออย่างเงี้ยค่ะคุณลุงก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม
คนสำเร็จมาแล้วเนี่ยเรานำมาบอกกันนะจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูก
ครับผม
คือคุณลุงก็เลยรู้ว่าอ๋ออินทผลัมเนี่ยปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตนาน เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ปีเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ ยาวขนาดนั้นเลยเหรอ?
จริงๆลงทุนแค่ครั้งเดียวเลยไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เลยไปซื้อมาเลยค่ะอินทผลัมพันธุ์สยาม
เออ ครับ
เอส วัน ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าต้น
อืม
ต้นละสี่ร้อยแปดสิบบาท
ครับ
คูณคูณคูณออกมานะคะเนี่ยค่ะต้นทุนลงทุนแค่นั้นจริงๆ
อืม
ตอนนี้ให้ผลผลิตไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะ
อืม
แล้วโรงงานรับซื้อเนี่ยสองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
อืม
สร้างรายได้ประมาณ สามแสนนะถ้าเขาออกออกผลนะ
โอ้โฮ แฮปปีเลย
นี่แล้วเคล็ดลับลุงบอกลุงก็ทำมาแล้วมาบอกต่อกันยังง่ายแสนง่ายคุณลองไปทำดูเคล็ดลับการปลูกอินทผลัมให้ออกดอกติดผลดีระยะแรกก็ต้องหมั่นดูแลรักษานิดนึง
ครับ
นะเดินสำรวจแปลงเช้าแปลงเย็นทั้งเช้าเย็นเพราะอะไร
อา
ป้องกันแมงคามด้วงมะพร้าวค่ะ
อ๋อ
มันชอบฝังตัวมากัดกินทำลายยอดถ้าใครไม่รู้ตรงนี้ปลูกไปสิเอ๊ะทำไมฉันไม่มียอดแตกออกมาสักทีเออ
อ๋อ ไม่โตสักทีลูกก็ไม่มา
นี่นะคะคุณลุงบอกว่าไม่ต้องเปลืองเงินไปซื้อยามาฉีดนะนี่ไปดูแค่เช้าเย็นแค่นี้เหมือนแมลงมันกลัวคนเปล่าไม่รู้มันก็ไม่มา
อืม อืมเจอก็หยิบออก เจอก็หยิบออก
อะไรอย่างนั้นส่วนการรดน้ำค่ะใช้ระบบน้ำหยดเพื่อให้การรดน้ำนะมันต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ
อา ครับ
จริงๆวิธีการปลูกมีมากมายกว่านี้อีกเยอะแหละเอาเป็นว่าถ้าใครที่สนใจอ่ะคุณไปศึกษาวิธีปลูกอินทผลัมได้ที่นี่เลยนะเขาให้ความรู้เลยนะบ้านไร่นาเจริญหมู่บ้านบัวแก้วหมู่สิบสี่ที่ตำบลเลิงแฝกอำเภอกุดรังมหาสารคามเบอร์โทรศัพท์อยู่ในเพจปากท้องต้องรู้
อ๋อ
เขาลองผิดลองถูกเรียนรู้มาแล้วเรียบร้อยเนี่ยบอกเราถึงวิธีการแบบนี้เสร็จสรรพเลย
ครับผม อา
ก็มารวยด้วยอินทผลัมไปด้วยกันนะคะ
โอ้โฮ นี่ดกมากเลยนะเนี่ย
นะลูกดกเนาะ
เออ แล้วพอเขาออกก็เนี่ยเอาตาข่ายไปครอบไว้นะ
เนี่ยค่ะ
พืชผลจะได้ไม่เสียหาย แต่เขาต้องเป็นพืชที่ทนแล้งระดับหนึ่งปกติเขาอยู่แถวตะวันออกกลางใช่ไหม
จริง มหาสารคามไง
เออออริจินัลเขาเลยอะ
ตอนอ๋อหมายถึง original ใช่ไหมอ๋อนี่มาอยู่บ้านเราอีสานก็ยังอยู่ได้เพราะเขาเขาทนมาแล้วระดับหนึ่งอะ
ใช่ เนี่ย สบาย ๆเลย ใช่
คุณคะคุณอย่าลืมเข้าไปดูในเพจปากท้องต้องรู้เบอร์โทรศัพท์นะแล้วคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ
เออตอนนี้เราสามคนรอคุณผู้ชมอยู่ในเพจนะคะ
<chuckles> ได้เลย
ออนสา
ใช่ครับ คุณผู้ชมครับ เกษ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม